าวนะคะ คลุกเข้าไปนะ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ตัดตัดนะคะ สูตรนี้แล้วแต่ใครอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะคะ ตัดตัดตัดเป็นแว่นทั้งเปลือกเลยค่ะ แล้วเราก็กินแล้วเนาะ ดำดำเปลือกดำดำนะทำท่าจะเปื่อยแล้ว เปลือกไข่ ข้าวบูดนะที่เคยใช้เนาะ เปลือกไข่ข้าวบูด กล้วย กล้วยที่เราไม่กินไม่ได้แล้วนะคะ เอามาก็เลยจะเอามาลงในกระถางนะคะ เรามาหาภาชนะสำหรับปลูกกัน เราไม่ปลูกลงดินกล้วยกินไม่ทันอยู่ค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ หนึ่งหวีค่ะ เราก็เอามาตัดข้าวบูดนะที่เคยใช้เนาะ เปลือกไข่ข้าวบูด กล้วย กล้วยที่เราไม่กินไม่ได้แล้วนะคะ เอามา เราปลูกต้นไม้เราไม่เคยใส่ปุ๋ยนะคะ เราใส่แค่มูลสัตว์ เราไม่เคยเคยซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นะคะ จากธรรมชาติค่ะทุกคน กินแล้วเนาะ ดำดำเปลือกดำดำนะคะ ทำท่าจะเปื่อยแล้ว เปลือกไข่ เราปลูกต้นไม้เราไม่เคยใส่ปุ๋ยนะคะ เราใส่แค่มูลสัตว์ เราไม่เคยเคยซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นะคะ วัวนะคะ แล้วก็ ดิน ดินดำหรือว่าดินหอมเบง ทางอีสานเขาเรียกหอมเบ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นหอมแดงที่เขาลดราคาแล้ว แล้วก็ผสมลงไปด้วยก็ได้ ซาวๆนะคะ เขาตัดแต่งแล้ว เพราะว่าเขากำลังจะงอกใบออกมานะคะ เห็นราคาแล้วก็ติดใจกับข้าวบูดนะที่เคยใช้เนาะ เปลือกไข่ข้าวบูด กล้วย กล้วยที่เราไม่กินไม่ได้แล้วนะคะ เอามาหอมเบง ทางอีสานเขาเรียกหอมเบ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นหอมแดงที่เขาลดราคาแล้ว แล้วก็ เราปลูกต้นไม้เราไม่เคยใส่ปุ๋ยนะคะ เราใส่แค่มูลสัตว์ เราไม่เคยเคยซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นะคะ
Aku mahal.
ตัดตัดนะคะ สูตรนี้แล้วแต่ใครอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะคะ ตัดตัดตัดเป็นแว่นทั้งเปลือกเลยค่ะ แล้วเราก็เป็น เราจะใส่รอบๆโคนต้นนะคะ ขอบขอบกระถางนะคะ ใส่ไว้วัวนะคะ แล้วก็ ดิน ดินดำหรือว่าดิน จากธรรมชาติค่ะทุกคน เป็น เราจะใส่รอบๆโคนต้นนะคะ ขอบขอบกระถางนะคะใส่ไว้ ได้แล้วค่ะ เขาตัดแต่งแล้วเพราะว่าเขากำลังจะงอก ใบออกมานะคะ เห็นราคาแล้วก็ติดใจค่ะ ผสมลงไปด้วยก็ได้ซาวๆนะคะ นะคะ ขอบขอบกระถางเลยค่ะ ใช้แทน ปุ๋ยนะคะ เพิ่มสารอาหาร ได้แล้วค่ะ กินแล้วเนาะดำดำเปลือกดำดำนะคะทำท่าจะเปื่อยแล้ว เปลือกไข่ บูดเปลือกไข่ มูลสัตว์ แล้วก็ดินผสมนะคะ แล้วก็ จากธรรมชาติค่ะทุกคน ผสมกับเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่ไก่ที่เรากินนั่นแหละ เราไม่ทิ้งนะคะ เอามาขยำขยำรวมกัน แล้วก็มูล ผสมลงไปด้วยก็ได้ซาวๆนะคะ ผสมลงไปด้วยก็ได้ซาวๆนะคะ นะคะเราปลูกลงกระถางค่ะ ตัดเป็นเว้นๆทั้งเปลือกเลยนะ กล้วยข้าวบู
Aku mahal.
ได้แล้วค่ะ กล้วยกินไม่ทันอยู่ค่ะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะหนึ่งหวีค่ะ เราก็เอามาตัดนะคะ ก็มี กล้วยสุก ที่กินไม่ทันนะคะ ทำ กล้วยที่ไม่ซาลามุอะลัยกุมไฮไฮซาลามัดปากีสวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ได้หอมแบ่ง ได้ หอมแดงไม่ใช่ผสมกับเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่ไก่ที่เรากินนั่นแหละ เราไม่ทิ้งนะคะ เอามาขยำขยำรวมกัน แล้วก็มูลหอมเบ่ง ทางอีสานเขาเรียกหอมเบ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็น หอมแดงที่เขาลดราคาแล้วแล้วก็ ตัดเป็นเว้นๆทั้งเปลือกเลยนะ กล้วยข้าวบูเขาตัดแต่งแล้วเพราะว่าเขากำลังจะงอก ใบออกมานะคะ เห็นราคาแล้วก็ติดใจค่ะวัวนะคะ แล้วก็ ดิน ดินดำหรือว่าดินกล้วยกินไม่ทันอยู่ค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะหนึ่งหวีค่ะ เราก็เอามาตัดเปลือกไข่ มูลสัตว์ แล้วก็ดินผสมนะคะ แล้วก็ข้าวบูดที่เคยใช้เนาะ เปลือกไข่ข้าวบูด กล้วย กล้วยที่เรา ไม่กินไม่ได้แล้วนะคะ เอามา จากธรรมชาติค่ะทุกคน ผสมลงไปด้วยก็ได้ซาวๆนะคะ ผสมกับเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ไก่ที่เรากินนั่นแหละ เราไม่ทิ้งนะคะ เอามาขยำขยำรวมกัน แล้วก็มูล ได้แล้วค่ะ กล้วยกินไม่ทันอยู่ค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะหนึ่งหวีค่ะ เราก็เอามาตัดกินแล้วเนาะดำๆเปลือกดำๆนะคะทำท่าจะเปื่อยแล้ว เปลือกไข่ ก็เลย จะเอามาลงในกระถางนะคะ เรามาหาภาชนะสำหรับปลูกกัน เราไม่ปลูกลงดินก็เอามาขยำกับน้ำซาวข้าวนะคะ แต่ก็หรือใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วย ใส่รอบๆกระถาง ได้แล้วค่ะ เราปลูกต้นไม้เราไม่เคยใส่ปุ๋ยนะคะ เราใส่แค่มูลสัตว์ เราไม่เคยเคยซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นะคะ ตัดเป็นเว้นๆทั้งเปลือกเลยนะ กล้วยข้าวบูตัดเป็นเว้นๆทั้งเปลือกเลยนะ กล้วยข้าวบูทั่วไปก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ คลุกเข้าไปนะคะ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็นะคะ ขอบขอบกระถางเลยค่ะ ใช้แทน ปุ๋ยนะคะ เพิ่มสารอาหารก็เลย จะเอามาลงในกระถางนะคะ เรามาหาภาชนะสำหรับปลูกกัน เราไม่ปลูกลงดิน เขาตัดแต่งแล้วเพราะว่าเขากำลังจะงอก ใบออกมานะคะ เห็นราคาแล้วก็ติดใจค่ะ กล้วยกินไม่ทันอยู่ค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะหนึ่งหวีค่ะ เราก็เอามาตัดเปลือกไข่ มูลสัตว์ แล้วก็ดินผสมนะคะ แล้วก็นะคะ ขอบขอบกระถางเลยค่ะ ใช้แทน ปุ๋ยนะคะ เพิ่มสารอาหาร จากธรรมชาติค่ะทุกคน นะคะ ก็มี กล้วยสุก ที่กินไม่ทันนะคะทำ กล้วยที่ไม่นะคะ ก็มี กล้วยสุก ที่กินไม่ทันนะคะทำ กล้วยที่ไม่ก็เลย จะเอามาลงในกระถางนะคะ เรามาหาภาชนะสำหรับปลูกกัน เราไม่ปลูก